มหัศจรรย์รอหันกรัญญอ เกิดจากการจดจ่อในเป้าหมาย คิดเชื่อทำกับความฝันไม่ต้องอาย เข้าใจกายเข้าใจจิตชีวิตปัง ลองฝึกนั่งสมาธิริเริ่มใหม่ ฝึกง่ายๆไม่ต้องเพ่งหรือเร่งรีบ เริ่มจาก 5 นาทีแล้วค่อย 10 ง่ายจิบจิบแค่หยิบมือคือดีจริง สิ่งต่างๆจะเริ่มเปลี่ยนให้เรียนรู้ เปิดประตูบานใหม่ให้สร้างสรรค์ สิ่งดีงามเริ่มหลั่งไหลอย่างเร็วพลัน มหัศจรรย์มีจริงเริ่มจากใจ เริ่มปรับเปลี่ยนโลกภายในให้ดีก่อน ค่อยๆสอนบอกตัวเองเรียนรู้ใหม่ คิดสิ่งดีเรื่องบวกๆสบายใจ โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยน